สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับยาสุไลลืมถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่านะครับเนาะยาศิลาเสื้อเงาหานย่องผู้อื่นดีครับ ครับมื้อนี้ก็อยู่กับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิครับมื้อนี้ก็พร้อมกับบ่าวดิวคือเก่าล่ะครับ พากันมาเลาะทงเลาะทาครับบ่าวดิว
สวัสดีครับ
โอ้นี่ครับไปเฮามาหาก้นปูครับพี่น้องครับเอาไปย่างหาเบิ้ง โอ้บ่มีครับพี่น้องครับ
บ่มี
มาหาก้นปูครับพี่น้อง หาอยากหากิน เป็นไรหูเนี่ย
เนาะ
เป็นได้มัน บ่มีอยู่บ่เอาลองเบิ่งลองเบิ่งลองเบิ่ง วิถีชีวิตครับบ้านนอกบ้านนาหาอยากหากินครับ ว่าสิมาหาปูล่ะครับไปปนแรงจักหน่อยจักสิได้บ่บุนี่พี่น้อง แม่นครับพี่น้องครับนี่ครับ เอาคุถัง โอ้อยู่บ่เลิกอ่ะเนาะ นี่ครับบ่าวดิวครับกำลังโกนปูครับพี่น้องครับ เอา น้ำเบิงน้ำเบิง ได้บ่
ได้แล้ว
โอ้นี่ครับตัวปูครับพี่น้องครับนี่ครับหน้าตาปูครับโอ้ได้แล้วครับเดี๋ยวเขาไปหาอีก เอาหาเบิ่งอีกหา เอา เป็นไดมันเป็นไดดินบ่โลมเนาะเอ้ยบ่แข็งดอกเนี่ยโลมอยู่โลมอยู่
บ่แข็ง
พ่อปูปะเนาะนั่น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 แม่นบ่ เฮ้ยบ่แม่น ดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว
นี่แหละครับวิธีการก้นปูครับพี่น้องครับ พี่น้อง ทั้งไก่ทั้ง เมืองนอกเมืองนาเนาะครับเนาะบ่ว่าที่เป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศครับตอนนี้ ก็เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิพร้อมกับบ่าวดิวครับก็นำเอาภาพบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาครับวิถีชีวิตการ มาก้นปูครับ มาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ย้อนห้อยความเก่าความหลังครับ ตั้งแต่ครั้งเขาเป็นเด็กน้อยพ่อแม่พามาหา ก้นหาขุดปูครับ เฮ็ดน้ำพอน้ำแม่นั่นแหละครับ เฮ็ดน้ำพอกอน้ำคู หาอยู่หากินครับพี่น้องครับ เลิกไหนจังน้อยเนาะ
เรื่อง
เขาไปเลิกอยู่เนี่ยตัวนี้ ใส่เวลาจังน้อยครับในการก้น เอากำลังไงครับ ตั้งแต่มื้อนี้ก็ได้ปนเนาะมื้อไหนเนาะ มื้อนี้ก็ได้ปนแท้ๆละเอาลงไป อยู่เลิกครับอยู่เลิกพุ่นละจกไปแล้วบ่ฮอดอยู่
ฮอดฮอดตัวใหญ่ชัว
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ก็ก้นไป นี่แหละครับพี่น้องครับ กว่าสิได้กินปูครับ <laughs> เมื่อยหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่เมื่อยหนึ่งอยู่เลิกอยู่เลิกอีหลี นี่เป็นศอกแล้วครับนี่ยังบ่ฮอดตัวปูเลย เป็นไดเป็นได เป็นได
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วเอา
ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่
ได้แล้วได้แล้วโอ้ ไหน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 โอ้ครับพี่น้องครับโอ้ครับเอาโชว์พี่น้องเบิ้งนะโอ้ครับเนี่ยครับตัวปูครับ
โอ้
ป๊าบได้แล้วครับสองตัวแล้วครับ ไปต่อครับไปต่อ เป็นไดนี่ เป็นไดเป็นไดเป็นไดบ้าวเดียว
คือ
คือเอาขุดต่อขุดต่อ ขนาดมายำแรงเนี่ยเนาะมาน้อยเดียวเนาะได้สองตัวละ
แท้ๆ
ต้องเอาอะไรนะครับเอาพออยู่พอกินกับพอครับ เจียวคุณเบ้ย เสียบ จังใดก็เสียบครับปูช่วงนี้มัน บ่คือปูน้ำ ปูนาบ้านเขาเนี่ยมัน โอ้เลิกจักหน่อยเนาะ มันสิอยู่เลิกแท้เหรอ บางคนก็ มาหาปูแบบเป็นอาชีพเลยเด้อครับพี่น้อง มือนึงนี่เพิ่นตั้งมากลแต่ปูแต่เช้าเท่าสวยเท่าแลงเลยครับเมื่อกี้ก็สวนกันกับยายคนนึงครับเพิ่นก็มากลปูกัน เพิ่นขายตัวจักบาทเนาะ
บ่ฮู้เลย
ตัวจักบาทตัว ขีดละ10 บาทบ่ฮะ
ขีดละ 10 บาท
เนาะ ถ้าเป็นขีด
แม่น
ถ้าเป็นตัวนี่บ่ได้ ประมาณขีดละ10 บาทนี่แหละครับพี่น้อง ก็ถือว่าคุ้มค่ากับที่เฮามากลมาหาโอ้ เสียงเอ็ดตำบ่ฮะ
บักหอย
โอ้บักหอยโอ้ติดบักหอย คือสิอยู่เลิกคักเลิกแน่แท้พุ่น
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วอ๋อได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้วครับเอ้ย ไหนไหนไหน
กูกวนเนี่ย
โอ้ครับ
โอ้
ป๊าดพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่ ครับครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวงามเติบ
ตัวงามเติบตัวงามเติบครับ มันต้องใส่เวลาด้วยครับพี่น้อง ย่างหาหูปูอีกเพราะว่าตลอดทั้งผืนน้าเนี่ยครับมีไปเบิดครับ ทั่วทั้งผืนน้าเขาต้องตาดีจังน้อยมัน
แมงตัดเต่าครับแมงตัดเต่า
โอ้ แมงตับเต่า
<laughs>
เอาใส่หยิบใส่ถังหยิบใส่ถัง โอ้แมงตับเต่ากับมีครับพี่น้องครับ โอ้บ่เห็นโดนแล้วเนาะ
แม่นบ่เห็นโดน
เอา บ่เห็นโดนแล้วแมงตับเต่า เอามีตัวอย่างครับพี่น้องครับ แมงตับเต่าก็กินคือกัน นี่ครับ ขุดน้ำหูมันไปเรื่อยๆครับนี่มันสิมีหูครับ หูไปเรื่อยๆหูก็ไปเรื่อยๆจนกว่าสิพ่อโตปูเหรอครับอยู่บ่เลิกดอก ประมาณแขนศอกนึงครับพี่น้องครับ ขุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็น โอ้ได้หลายตัวอยู่ด้วยนะ เอาคือหูใหญ่จ้ะบุล่ะ ว้าเบิ่งทั้งพี่อะ ปวดแขนแทนผู้คนเด้เนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาอยู่ตื้นแท้ อยู่ตื้นแท้เหรอไหนไหนไหน
เดี๋ยว
ไหน จับก็ได้
จับมาได้
แต่ว่าเห็นตัวแล้วมันบ่
เห็นแล้ว
จับไปถึกแล้ว ครับ โอ้
นี่
โอ้หูบักใหญ่บักโตได้โตซ้ำนี่เอา
<laughs>
ไป หาเบิ่งอีกหาเบิ่งอีก ไก่พอเจียวละเอา มีบ่
บ่
นั่นเด้นั่นเด้โมเมนต์บ่ เนี่ย
บ่
หูน้อย
หัวหน่อย
หูน้อยบ่เอาครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆครับตัวน้อยเอาไว้สักก่อน แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่คือบ่คือ
บ่คือ
บ่คือปานใด ไปอีกไปอีก ตะเวนใกล้ตกดินแล้วครับ มันสิส้นอยู่น้ำหยาเนี่ยเนาะ
ส่วนน้ำหยา
มันเย็นเนาะหม่องเนี่ยเนาะ
อีกอย่างหนึงก็เห็นหูตามเนี่ย
ก็ม่วนไปอีกแบบครับพี่น้องครับ ฮะ มาให้มานาเฮากับบ่ต้องใช้เงินซื้อครับ หาเอาขุดเอาก้นเอาได้เลย นี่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 หูนี่หูนี่แม่นบ่เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
แม่นแม่น
อยู่เลิกบ่เนี่ย กลจะล่าเอามื้อนี้เอา ผู้บ่เคยกลกับ มือพงผู้เด้อครับกลไปกลมา
ตัวน้อย
มันตัวน้อยเอาบ่ บ่เอา
บ่เอา
บ่เอาไปไป ย่างต่อย่างต่อ
ขอหูไง
หูใหญ่ๆหูใหญ่ๆอยู่ตรงไหนหมดเนาะ นี่แหละเนาะปูหนีบอีปีอีปีเนี่ย หากินยากแท้เหรอ บัดสิมีก็มีอยู่น้ำกันเนาะ บัดบ่มีก็หาบ่มี มีก็อยู่ใกล้ๆกัน ทำไมมาเคลียร์เบิ่งแน่นะ นี่แม่นบ่ สองหูบ่ ข้างกันหรือออกแล้ว
แมนแมน
แม่นแม่นเอาแม่นครับแม่นครับ โอ้หูใหญ่อยู่เด้อเนาะ
หูใหญ่อยู่หูนี่
ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่อีกจักหน่อยเอาเมื่อบ้านเฮาบัดเนี่ย หูข้างกันนะ
โอเค
เอาหูนี่ก่อน โอ้หากินน้ำหูครับ <laughs> โอ้บ่าวเดียวนี่หากินน้ำหูเนาะ หูปูครับพี่น้องครับหูปูว่าเป็นหูอย่างไรหูปู โอ้ยผู้ไทยกับยางวนไปวนมาเนาะ <coughs> ย่านขี้ดินฟุ้งใส่กล้องครับ ขออภัยกล้องอาจจะใส่แน่จังน้อยครับ บ้าแขนมางามแต่หือแขนน่ะ ถือขี้ตมมนออกลอกดีปันยัง
คิดตรง
ฮะ โอ้เริ่มคำแล้วบัดนี้ คำลงคำลงละ ป่นปูเนาะยอดผักกระเดาเนาะเนี้ยมึงหายอดผักกระเดากัน
ก็ได้นะ
ผักกระเดากินกับป่นปูป้าคือสิเข้ากัน อยากน้ำบ่พี่น้อง ทั้งเมืองไทยเฮาผักกระเดาออกหลายแล้วเด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่ทั้ง ไกลต่างประเทศก็ดีครับ เป็นกำลังใจให้ครับทุกผู้ทุกคนสู่การสู่งานครับ เอาขึ้นเลิกแท้ พ่อบ่พ่อบ่ อยู่ใส่เนาะบัดนี้เนาะ บ่แม่นบ่แม่นโตป่ะนะ บ่วันฮอดบ่
บ่
น้อยนึงอีกน้อยนึง เป็นไดเป็นได
โอ้โหมี
พอเราไป นี่ครับ เวลาเขาจกเข้าไปแล้ว
พอแล้ว
มือเขาสิไปถือครับนี่ครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องครับปูที่เขาได้มือนี่ครับ โอ้ได้หลายอยู่เด้เนาะบ่าวเดียวเนาะ
ได้หลาย
ได้หลายอยู่ ว่าเสียวไปแค่พอเจียวครับ ว่าเสียว9 ตัว 10 ตัวผู้ละเบิ้ง มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับความอุดมสมบูรณ์ของทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเขาครับ หาอยู่หากินครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะบ่าวดิวกับบ่าวออฟก็ต้องขอลาไปก่อนครับ คลิปหน้ามาพบมาพ้อกันใหม่ครับ อยากให้เขาไปเฮ็ดคลิปอะไรนั่นกะพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อเดี๋ยว ไว้มีโอกาสไว้มีเวลาก็สิ ไปเฮ็ดตามคอมเมนต์ของพี่น้องมาให้เบิ่งให้ชมนะครับเนาะ ก็คิดฮอดคิดถึงทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ